หวัดดีจ้าเพื่อนๆ ป้าสมัยสิมาห่อบักม่วงมื้อนี้ค่ะ บักม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ ก่อนที่แมงวันทองเพิ่นสิมาเจาะแม่ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ ถุงกอบแก็บที่เฮาบ่ได้ใช้แล้วแม่ค่ะ เอามาไปมัดในหน่วยบักม่วงแม่ค่ะ กลับกล่องก่อนเด้อค่ะ แป๊บหนึ่งจ้ะ
ก็มีหน่วยงามๆจ้ะ โอ้โหรู้ละ
หน่วยงามเด้อค่ะ
ก็คือมัดไว้ค่ะ
นี่ค่ะ มัดแล้วก็เจาะนิดนึงค่ะ
บ่ให้แมงลงนะจ้ะ
เพื่อฝนตกน้ำสิบ่ได้ขัง
ยังไม่เป็น ระบายอากาศ
ต้องขออภัยหลายๆเด้อค่ะ เพราะว่าข้างบ้านเพิ่นสิเปิดเพลงดังแหน่จักหน่อยแหมค่ะ แต่ในบ้านป้าไหมก็สิมีแต่เสียงไก่เสียงนกแหมค่ะ ธรรมชาติล้วนๆจ้ะ ขึ้นห่อทีละหน่วยแหมค่ะ เพราะว่ามันบ่ค่อยดกปีนี้จ้ะ มันเลยห่างกันแหน่จักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ได้บักม่วงไว้กินจ้ะ หลังจากที่เราห่อแล้วแม่ค่ะ แล้วเราก็สิเจาะรูถุงพลาสติกเพื่อบ่ให้น้ำมันขังเวลาฝนตกแม่จ้าเพื่อนๆ
นี่ค่ะถ้าเราสวยๆจ้า
บักม่วงน้ำดอกไม้ปีนี้บ่ค่อยดกแม่ค่ะ สิเป็นน้อยๆค่ะ แต่ว่าเราปลูกเองไว้กินเองมันก็สิรสชาติหวานหอมแม่ค่ะ แต่ย้านแหน่แต่แมงวันทอง เวลาเขาได้มาเจาะให้ขี้ใส่ก็เสียเลยค่ะ โดยเฉพาะต้นนี้หน่วยนี้ค่ะ
แมงวันทอง
ได้ห่อไว้แน่กะเหลือเหลือแมงวันแน่ค่ะ เหลือแมงวันแน่ก็ได้กิน พอเขาง่อมจักหน่อยก็สิเก็บแม่ค่ะ เก็บมาห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ไว้เพื่อให้เขาสุกแม่ค่ะ ปีที่แล้วดกอยู่ค่ะ ปีนี้บ่ดก เบิ่งค่ะนี่เวลาแมงวันทองเจาะ จะเป็นจุดดำๆจังซี่ล่ะค่ะ พอปาดเข้าไปมันก็เหมือนจะมีแมง บ่งามค่ะ แต่ถ้าเราได้ห่อเขาก็ต้อมบ่ได้เนาะแมงวัน แมงวันเขียวทองนี่สิ เจาะเฮ็ดให้บักม่วงเสียหายจ้ะ นี่ค่ะสิห่อสองสามหน่วยนี่ก่อนเพื่อนๆ ค่ะ ขณะบ่ได้กินค่ะ แมงวันทองเจาะเมิดค่ะ ห่อไว้ก่อนค่ะให้เหลือกิน <laughs> จ้ะ ห่อก็บ่ยากดอกค่ะถุงที่เราบ่ได้ใช้นั่นล่ะค่ะเอามาเป็นประโยชน์ได้ค่ะ มาหุ้มไว้ พอเรามัดแล้วเราก็เจาะ เพื่อมันมีน้ำฝนตกฝนหยังให้มันได้ไหลออกเนาะค่ะเนาะ ต้นนี้บักม่วงอยู่นาค่ะเขียวเสวยค่ะ ดกแหน่จักหน่อยไหมคะ สองสามต้นอยู่นี่ค่ะ เขียวเสวยสิงามค่ะ น้ำมันก็มี นี่ค่ะ เป็นผุ่มเป็นพวงอีหลีตัวนี้ ค่ะ ต้นนี้ดกแห้งค่ะ มื้อนี้มานาก็สิเอาหัวอาหารมาหว่านให้ปลาค่ะพอดีถ่ายบักม่วงก่อนจ้ะ พี่น้อง ต้นนี้สิอยู่นาค่ะ อยู่ในเถียง อยู่ฝั่งสระ สิดกแฮงค่ะต้นนี้จ้ะ ปลูกดอกไม้ไว้บูชาพระนำจ้ะ เขียวเสวยค่ะต้นนี้ ดกแฮงอยู่พี่น้อง มีบักม่วงบักฮุ่งไหมคะ ปลูกไว้ฝั่งสระ เพราะว่าเพิ่นมีน้ำ
เพิ่นมีน้ำเพิ่นเลยสิอุดมสมบูรณ์เนี่ยค่ะนี่
งามค่ะ เกือบแม่นติดดินเลย
อือฮึ
นี่ค่ะหน่วยงามๆค่ะพี่น้อง
งามคัก
ค่ะ